Hello สวัสดีครับ Surin Inter นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Dynasty Warrior Overlords นะครับสามก๊ก Overlord นั่นเองนะครับ ก็ สำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ มันมีตู้กาชาใหม่นะครับ คือสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ ไปในส่วนของ costume อ่ะมัน มันเป็น costume ของผู้ชายหรือไงนี่แหละ แล้วผมก็แบบว่า <laughs> ไม่ได้เปิดไงนะฮะ ผมก็เลยมาข้ามมาตู้หนึ่งนะครับแล้วมาเปิดเอาที่สัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งตัวจกหยงเนี่ยผมมีแล้วนะฮะโดโรธีจกหยงนะครับ แล้วก็มี skin อาวุธด้วยนะฮะ ก็เป็นแบบเป็นซองอ่างเปาอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ ก็คือตัวจกหยงนี่จะได้ฟรีมาตั้งแต่ช่วงเกมเปิดใหม่ๆเลยแรกๆเลยนะฮะ ก็ผมผมมีแล้วนะอ้าวกดผิด <laughs> ต้องดูตรงนี้นะฮะ ตัวตัวขุนพลนะครับ โจกยงนี่นะฮะผมมีแล้วเป็นตัวระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยแต่ยังไม่ได้ปั้นไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเพราะว่าเป็นตัวฟรีที่แบบว่าทำกิจกรรมแล้วก็จะได้มาเองนะครับแต่ว่าถ้าใครพลาดในช่วงแรกไปเนี่ยก็มาสุ่มได้ตรงนี้นะครับหรือว่าจะสุ่มมาตรงนี้ต่อเลยก็ได้เพื่อที่แบบเอาตัวซ้ำแล้วเอาเอามาอัปเกรดนะฮะแต่ว่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะทำการเปิด costume ก่อนนะฮะ <laughs> costume ผู้ชายเราไม่สนนะครับเราสนแต่ costume สาวๆนะครับก็ฮองอิบเนี่ยเรามีแล้วนะฮะแล้วก็ตัวซุนซ่างเซียงนี่ก็มีแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะยังไม่มีนะครับเปาซานเหนียงนะฮะบัวมรกตไม่มีก็คือตัวละครอ่ะเรายังไม่มีด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้เป้าหมายก็อยู่ที่จกหยงโดโรธีนะครับผมว่ะโดโรธีโดโรธี มาเริ่มเลยนะครับก็เขาการันตีสามสิบครั้งได้รับเครื่องแต่งกายนะฮะแต่ว่า คือได้แน่หน้าตู้เนี่ยได้แน่แต่เป็นของใครไม่รู้นะก็ต้องกดไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองก่อนนะครับผม สามสิบครั้งนะฮะก็สรรหาห้าครั้งจัดไปฮะ นี่ห้าครั้งแรกนะครับยังไม่มีอะไรนะฮะ สามสิบครั้งก็หกรอบนะฮะนี่สิบ สิบรอบเอ้ยห้าสองรอบสิบครั้งอะนะ ยังไม่มานะฮะสาม สี่อ่าได้ซ้ำนะครับซุนสร้างเสียงบูสีชาตินะครับได้ซ้ำนะฮะ ห้า หก ไม่ใช่หก แต่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอีกสิบเจ็ดครั้งฮะเอ๊ะผมว่ามันก็แปลกๆนะ <laughs> มัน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 นับยังไงของมันวะ นะฮะอ่าไม่เป็นไรอีกสิบเจ็ดครั้งใช่ป่ะ อันนี้ห้าใช่ไหมเดี๋ยวเอาเอาหนึ่งออกไปก่อนนะ อีกสิบสองครั้ง หนึ่งหนึ่งอ่าสิบนะฮะเหลืออีกสิบครั้งนะครับก็ กดไปและอีกครั้งหนึ่งได้เลยครับโอ้โหทีเดียวอยู่นะฮะโดโรธีนะครับจกหยงโดโรธีทีเดียวอยู่จบเลยนะครับรอบนี้แล้วก็ ไปแต่งตัวก่อนนะ โดโรธีโดโรธีปาบพอให้นี่นะครับดูรายละเอียด เราก็เลือกที่ โอ้โห แบบว่าสวยเผ็ดดุนะฮะตัวนี้ skin งอ skin จำกัดด้วยนะครับปาบเขาให้ใส่สิจ้าเย่ อัปเกรดได้ด้วยนะครับนี่เราก็อัปเกรดไปนะฮะเลเวลสามของไม่มีนะครับเราก็กดไปตรงรูปผ้าไหมเนี่ยแล้วก็ไปที่โปรโมชั่นประจำสัปดาห์นะฮะก็ซื้อไป ซื้อได้สามรอบเออไม่ใช่ <laughs> ยังไม่ซื้อเมื่อกี้เอาของฟรีก่อน นี่ของฟรีนะฮะแล้วก็มันจะอยู่ตรงตรงนี้ป่ะอ่านี่นะฮะใช้ใช้ตำลึงนะครับซื้อได้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซื้อสูงสุดไปเลยสามรอบนะครับ นอกนั้นก็รับฟรีไป เดี๋ยวขอรับของฟรีกันนะ นี่ของฟรีนะฮะฟับกลับมาที่ฮีโร่ แล้วก็มาที่นี่จกหยงนะครับดูรายละเอียด skin ยังไม่ได้เคยปั้นเลยนะเนี่ย อัปเกรดไปฮะ นี่แล้วก็อันนี้ผมซื้อแบบสูงสุดไปแล้วไงมันก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็ไปซื้อเอ่อมันประจำสัปดาห์ให้มาอาทิตย์หน้าค่อยมาซื้อใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ในส่วนของการอัพดาวนะฮะ เดี๋ยวผมผมอัพเลเวลก่อนดีกว่า เพิ่มห้านี่ยังไม่เคยเอามาเล่นเลยนะเนี่ย ทะลวงไปปาบพอให้เอ่อต้องใช้เท่าไหร่ซุปแก้เมาใช้สองนะฮะ เราก็ทะลวงไปฮะนี่เราก็อัพเข้าไปอีก ใช้ซุปแก้เมาอีกสองนะฮะ ต้องการเลเวลดาวนะครับยืนยัน เอ่อก็ต้องเพิ่มดาวนะฮะตอนนี้เรา ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเศษนะครับเศษขุนพล อา ตัวไหนก็ได้นะฮะเนี่ยเศษเยอะๆเนี่ยก็เอามา ให้พี่เขาเลยนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเศษ ตัวไหนไม่เล่นก็อัพอัพไปเลยนะครับ ผมก็เน้นเล่นแต่สาวๆนะฮะตัวผู้ชายไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เก่งยังไงก็เราก็ไม่เล่น <laughs> เก่งยังไงเราก็ไม่เล่น โอเคนี่ก็เอาอีกสองนะครับนี่จัดเข้าไปปั้นปาพอให้นะฮะเพิ่มอีกห้าเลเวลรัวๆไปเลยโลดอันนี้เอาอีกสามนะฮะ ต้องมีสามดาวนะครับซึ่งสามดาวเนี่ยเราก็ต้อง เอ่อ ต้องมีเศษขุนพล เอส อาร์ นะฮะนี่ขุนพล เอส อาร์ ตัวไหนไม่ใช้นะครับเราก็เอามาใส่ได้เลยหนึ่งร้อยเศษนะฮะนี่ตัวนี้เราเปาซานเหนียงนะฮะอ้าว เรามีเราเรามีเศษนะแต่เราไม่มีตัวนะฮะผมก็ใส่ไปเลยเนอะ เขาบอกว่าร้อยเศษนะฮะ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ป่าพอให้อัพไปเลยลูกเพ่สามดาวครับต่อไปเป็นเศษขุนพล อาร์ นะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ ไปอัพเลเวลก่อนนะใช้สามนะฮะ โอเคสามทะลวงไปปาบเขาให้เพิ่มอีกโอ้โหโคตรเก่งอ่ะทีนี้เจ็ดสิบเก้านะครับก็ต้องมีสี่ดาวนะอันนี้เริ่มเริ่มตันแล้วนะฮะ พัฒนาเลเวลไปที่ดาวนะครับเสกขุนพล อา สองร้อยห้าสิบนะฮะอืม สองร้อยห้าสิบ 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 ตัวนี้ก็เยอะเยอะเยอะอยู่เนอะเซียวเกี้ยวนะฮะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวว่าเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับผมวันนี้ก็เก่งแล้วแหละเลเวลต้องสูงแล้วแล้วก็วิญญาณรบ อัพไปนะฮะอาวุธนะครับนี่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่ที่เราจะต้องไปสุ่มเอานะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มเอาอาวุธต่อเลยนะครับ อาวุธก็ไปที่สรรหานะฮะแล้วก็ไปที่ อันนี้นะฮะก็ อาวุธเนี่ยก็จะเป็นซองอ่างเปานะครับเขาบอกว่าสามสิบครั้งเหมือนกันนะฮะก็เหลือเฟือนะน่าจะพออยู่นะครับ ไปรอบแรกไม่เจอรอบสองไม่เจอรอบสามไม่เจอสี่ ห้าไม่เจอ มาแล้วครับ <laughs> ธนูคิวปิดนะฮะ ผมไม่มีตัวนี้ไอตัวเนี้ยผมไม่มีอ่ะนะฮะโอ้โหเซ็งเลยนะครับ ก็อ้าวอีกสามสิบครั้งนะ แม่มันของแฮหัวเอียนนะฮะ ไม่มีขุนพลที่สามารถใช้ เราจะเอาอันนี้นะครับโอ้ฟ้าร้องนะฮะช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเอาใหม่นะฮะสองอ่างเปา มาหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหกระบองเหี้ยอะไรเนี่ย นะฮะนกฮูกคู่นะครับนกฮูกคู่ ไม่ได้นะฮะแหมรีไซเคิลแม่งเลยดีไหมเนี่ยนกฮูกคู่นะฮะ ก็คือ นี่นะครับไม่มีขุนพลอีกแล้วนะฮะอุยเอียนนะครับ โอ้เราจะเอา ซองอ่างเปานะอีกทีมาหนึ่ง เอ้ยยี่สิบเจ็ดเหรอยี่สิบสองนะฮะเอาเอาเศษสองออกไปก่อนโอเค แล้วเราก็ยี่สิบครั้งนะฮะก็ห้าครั้งสี่รอบหนึ่งสองสามสี่มาโอ้โหแม่งเอ้ยเอามาทำไมเนี่ย รีไซเคิลมั่งเลยนี่แน่ได้รับสี่สิบ <laughs> ไม่มีตัวนะฮะโอ้โหเซ็งเป็ดนะครับนี่จะพอไหมเนี่ย <laughs> รู้สึกเริ่มหวาดเสียวนะฮะมันใช้ตั้งห้าสิบ ห้าสิบอันนี้เรียกอะไรนะ คูปองนะฮะห้าสิบคูปองนะครับ อืมเริ่มหวาดเสียวจะได้ไหมวะ สามสิบครั้งนะครับผมว่ามันไม่พออ่ะนะฮะ มาอีกแล้วนกฮูกคู่มาทำหาอะไรเนี่ย รีไซเคิลแม่ง นะฮะไม่พอแล้วนะครับโอ้โหไม่ได้ skin อาวุธของจกหยงเหรอวะเนี่ย อืมคูปองไม่พอต้องไปเติมนะฮะซึ่งคือผมอ่ะผมว่ามีมีป้ายทองคำอยู่นะครับมีป้ายทองคำอยู่ ซึ่งผมก็มีมาจากการเติมเกมนี่แหละที่เติมผ่านเว็บไซต์เขาจะได้ลดราคาใช่ไหม นะฮะคือถ้าคุณเติมตรงๆผ่านมือถือเนี่ยมันก็จะเป็นหน่วยเป็น ยู เอส อย่างนี้ใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าคุณไปเติมผ่านเว็บอ่ะคุณก็จะเติมเอาโอ้โหฟ้าร้องดัง เติมเอาป้ายทองคำใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะแบบ เอาป้ายทองคำอย่างเงี้ยมาแลกคูปองอีกทีนึงซึ่งมันจะได้เยอะกว่านะครับมันจะได้เยอะกว่าแบบบานเลยอะนะฮะ เอ่อเหมือนของลดราคาลดไปแบบ ประมาณยี่สิบสองหรือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังเล่นเกมนี้อยู่ก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะ <laughs> แต่ตอนนี้ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบสองนะฮะซื้อไปก่อนแล้วกันนะ ก็เขาบอกว่าต้องใช้ป้ายทองคำยี่สิบสองชิ้นขนาดนี้มีเก้าสิบนะครับ เก้าสิบเนี่ยจริงๆถ้าเติมเงินอีกหน่อยนึงเนี่ยมันจะมันจะได้เนอะ มันจะได้ คูปองเยอะขึ้นนะแหมมันแต่มันก็ไม่มีอะไรมาการันตีใช่ป่ะ ว่า ว่าเราจะได้ <laughs> แม่งเอ้ยได้อีนกฮูกคู่นี้ออกมาทำไมวะเนี่ย หมดนะฮะอันนี้หมดจริงนะครับนี่คูปองหมดละแหมเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปเติมเกมก่อนดีกว่าบอกว่าเนี่ย แหมมันถ้ามันมี skin อาวุธมาแล้วมันไม่ได้นี่มันก็จะกระไรกระไรอยู่นะ เออนะฮะโอ้โหจกหยงนะครับนี่โอ้โหนี่ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับก็เอาเป็นว่านะฮะเอาเป็นว่า สวมใส่นะครับเมื่อกี้ลืมสวมใส่ ก็เดี๋ยว ขอไป หา ทรัพยากรมาเติมเกมเล่นก่อนนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงก่อนหมดเวลาเนี่ยเราต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับมาเอา skin อาวุธของ ของจกยงนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้โชคดีมีมันนี่ใช้แม่ยายงามน้องเมียสวยทุกท่านสวัสดีครับ